สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ THAI IQ PLUS ช่วงเกษตรเดลิเวอรี่นะครับผม วันนี้ผมพามาดูแปลงเจ้า Colocasia Pharaoh's Mask นะครับหรือเจ้าหน้ากากฟาโรห์นั่นเองนะครับผม นี่ครับก็คือ ต้นฟาโรห์แมสหรือหน้ากากฟาโรห์นะครับผม ที่เขาได้ชื่อว่าเป็นฟาโรห์แมสก็คือ ตรงเวลาที่ใบเขาโตเต็มที่นะครับเขาจะมีลายขึ้นมาบริเวณกลางใบสี แดงเข้มหรือคล้ายๆสีม่วงอมดำหรือสีดำแบบนี้ครับ เขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับ หน้ากากฟาโรห์นะครับก็คือจะมีเหมือนเลือดขึ้นหน้านะครับ ตอนที่เขายังเล็กอยู่นะครับ เขาจะยังไม่มี ลักษณะของเส้นเลือดขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่เมื่อเขาโตเต็มที่เขาจะเริ่มมีลักษณะของเส้นเลือดปูดขึ้นมาแล้วก็อาจจะงอนะครับ สวยงามเหมือนฟาโรห์แมสนะครับ แบบนี้นะครับ ในอดีตนะครับเจ้าฟาโรห์แมสหรือเจ้าหน้ากากฟาโรห์นะครับถือว่าเป็นไม้ที่มีราคาสูงมากๆนะครับ ต้นขนาดนี้นะครับในอดีตราคาประมาณ 15,000 บาทนะครับ ส่วนต้นที่ สูงประมาณนี้แต่ก่อน 8,000 บาทนะครับที่ผมซื้อมานะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นข้อไหลนะครับที่มีตาข้อไหลที่เขาชำให้นะครับในสแฟกนัมมอสก็อยู่ที่ราคาประมาณ 4,000 3,500 ถึง 4,000 บาทนะครับ ส่วนต้นที่เล็กๆแบบนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาทนะครับในอดีตนะครับ ตอนนี้ราคาจับต้องได้แล้วนะครับบางสวนนะครับก็ขายเป็นแบบกระถางนะครับ พร้อมส่งรวมส่งนะครับราคาประมาณ250 150แล้วแต่ไม้แล้วแต่ความสวยงามสายพันธุ์ของเขานะครับ ก็มีแบบที่ตัดสด ผมเห็นนะครับต่ำสุดอยู่ที่20 ถึง 100 บาทนะครับตัวนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าสวนไหนเขาทำไม้มาอย่างไรนะครับ ตัวนี้เราจะไม่เอาราคาแต่ละสวนนะครับมาเปรียบเทียบกันนะครับเพราะว่าอย่างต้นนี้จริงอยู่ในตอนนี้ราคาเขาถูกแต่ต้นนี้คือต้นที่ผมชำมาจากข้อในยุคนั้นผมซื้อมาประมาณ 5,000 บาทนะครับ ก็ยังไม่โตนะครับเลี้ยงมาเกือบ นี่ก็เกือบปีแล้วนะครับ แต่พอเราเอามาลงดินนะครับก็โตขนาดเท่ากันหมดนะครับ บางต้นในแปลงนี้นะครับก็จะมีที่ราคาถูกนะครับก็คือ ได้มาในไม้ตัดสดนะครับราคาประมาณต้นละ200กว่าบาทหรือ190บาทยังไม่รวมส่งนะครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับตอนที่ได้มานะครับนี่ครับผม ก็จะเขียนตัวนี้ผมได้ไม้หน่อมาตอนนั้น680บาทนะครับ เมื่อประมาณ3เดือนที่แล้ว อย่างบางต้นที่ผมลงไว้ตัวนี้ก็ผมได้มาตอน800นะครับยังไม่รวมส่งเพราะว่าผมซื้อหลายต้นนะครับเนี่ยต้นเล็กๆนะครับแต่บางต้นได้มา200กว่าบาทก็มีครับที่เป็นต้นโตนะครับ ดังนั้นไม้ที่เราซื้อมานะครับจริงอยู่ว่าราคาเขาอาจจะตกแล้วช่วงนี้แต่ คนที่รักไม้นะครับเขาได้มาราคาเท่าไหร่เขาก็จะ แทบจะไม่กล้าขายออกนะครับเพราะว่า ตอนที่ได้มาเรามาเลี้ยงอย่างต้นนี้นะครับ950 บาทเห็นไหมครับวันนี้นะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับปลายเดือนนะครับ2565นะครับ แต่ได้มาช่วงนั้นน่าจะ 3-4 เดือนที่แล้วนะครับ950 บาทนะครับ ส่วนต้นนี้โตกว่าผมได้มา200กว่าบาทนะครับตัวนี้เล็กเล็กนิดเดียวนะครับ ไม้ที่ผมได้มานะครับตอนแรกนะครับผมยังไม่ได้นำลงแปลงนะครับเลยทำให้ตัวไม้นะครับเจริญเติบโตช้านะครับแบบนี้เห็นไหมครับ แต่ต้นพวกนี้ครับได้ตัดสดมาราคาถูกๆช่วงนี้นะครับผมก็นำมาลงแปลงนะครับก็คือตอนนี้ก็คือพยายามจะขยายพันธุ์นะครับเพราะว่านะครับเจ้าฟาโรห์แมสนะครับหรือหน้ากากฟาโรห์นะครับเป็นไม้ที่ผมมองว่าเป็นไม้เขียวที่ ไม่ได้เป็นไม้ด่างนะครับตัวนี้เป็นไม้เขียวธรรมดานะครับแต่เป็นไม้ที่มีความสวยงามนะครับ คือตอนแรกนะครับตอนที่ได้มาราคาแพงๆนะครับ 8,000 9,000 เลี้ยงยากมากนะครับ เราก็ทนุถนอมเขาเอาไปเลี้ยงในกระถางนะครับแต่เราเพิ่งมาค้นพบนะครับว่าการนำมาลงปลูกในแปลงนะครับขยายพันธุ์ได้ง่ายแล้วก็ดูแลง่ายกว่านะครับอย่างต้นนี้นะครับ ลงมานะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้แทงไหลแล้วก็เกิดหน่อขึ้นมาแล้วนะครับรอบโคนต้นนะครับ ถ้าเป็นในอดีตนะครับตอนนี้กำไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้ก็เป็นไม้ที่ราคาตกลงมาเยอะนะครับก็ทำจำนวนไว้นะครับ ผมชอบนะครับก็คือความชอบส่วนตัวผมก็จะปลูกไว้ก่อนเนื่องจากไม้ในแปลงนี้มีหลากหลายราคานะครับ รวมๆในแปลงก็หลายหมื่นอยู่นะครับผม ดังนั้นแล้วถ้ามี เพื่อนๆมองว่าตอนนี้ไม้ถูกขอซื้อในราคาถูกถ้าเป็นคนที่เราต้องการจะให้เขาจริงๆนะครับ ถ้าผมสะดวกใจหรือผมอยากให้นะครับผมไม่ต้องใช้เงินหรอกครับผมให้ไปเลยนะครับ แต่ต้องเป็นคนที่รักไม้จริงๆนะครับ ก็ตัวนี้เป็น ที่เห็นอยู่ตรงนี้สีดำก็คือตอนแรกที่ผมนำไปชำนะครับก็คือซื้อไม้มาตอนแรกนะครับไม่กล้านำลงแปลงนะครับก็ปลูกในกระถางน้องโตช้ามากนะครับเลี้ยงไว้เกือบ4 เดือนขึ้นมายังไม่ถึง 2-3 นิ้วเลยนะครับตอนนี้นำมาลงแปลงได้ประมาณทัก2 เดือนนะครับต้นโตมาเกือบ12 นิ้วแล้วนะครับเห็นไหมครับ สูงมากนะครับแล้วก็โตพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับ ก็ปลูกตอนแรกนะครับที่เขาโตนะครับ ยังเป็นไม้ที่ยังอ่อนอยู่ตรงลายเส้นบริเวณหน้าเขาก็จะยังไม่เข้มแล้วก็ยังไม่ดุนะครับแล้วก็ยังไม่งอลงมานะครับเดี๋ยวรออีกช่วงนึงนะครับ ให้เขาโตเต็มที่นะครับ เขาก็จะมีเลือดฝาดแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีเส้นแล้วก็หน้าก็จะเริ่มงอจะเริ่มสวยนะครับนี่ก็คือลักษณะพิเศษของเขานะครับในการเลี้ยงฟาโรห์แมสนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นฟาโรห์แมสในแปลงของผมนะครับที่ผมปลูกอยู่นะครับ ก็ปลูกไว้ดูนะครับแล้วก็ขยายทำจำนวนนะครับเป็นไม้ที่ผมชอบมากในอดีตนะครับ กว่าจะซื้อแต่ละต้นคิดแล้วคิดอีกนะครับหลายหมื่นเลยนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวทำจำนวนไว้นะครับ ไม่ได้หวังว่าไม้จะต้องราคาขึ้นหรืออะไรนะครับ ผมก็จะทำแบบที่ผมมีความสุขนี่แหละครับ แต่ถ้าไม้จะกลับมาสักครึ่งหนึ่งของ ในอดีตนะครับ 2-3 ปีที่แล้วก็โอเคนะครับผมจริงๆผมเล่นไม้มาแล้วเกือบ3 ปีแล้วนะครับ เล่นมานานแล้วนะครับตั้งแต่ที่ยังไม่ได้บูมนะครับ แต่เราก็เป็นคนที่ชอบเล่นไม้ต่างประเทศนะครับมีตัวไหนก็เก็บนะครับ แบ่งปันกับเพื่อนที่เขาชอบด้วยกันนะครับ โอเคนะครับผมก็นำเจ้าฟาโรห์แมสในสวนของผมมาให้ชมกันนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ฟาโรห์แมสในสวนผมนะครับ ตอนนี้ก็ลงแปลงไปประมาณ1แปลงแล้วนะครับด้านข้างผมก็ลงตัวอื่นนะครับเป็นไม้ตัวอื่น ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องไทยคิวพลัสด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ